สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ตากับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทำกิจกรรมถวายเพลพระค่ะ
พระท่านยังมาไม่ถึง เขาถึงตะวัน
พอดีพี่น้อยเจ้าของบ้านถวายเพลพระ3รูป ก็เลยชวนมา
ไม่มาสิ
ทำบุญร่วมกันนะคะ ให้ดูกับข้าวถวาย
เออเนี่ย
ทำอะไรกันคะ ทำอะไรกันคะ ทำอะไร
เปิดเซ็กซี่นิดหน่อยโอ้โหโชว์กล้อง
นั่ งใกล้กับข้าวพระด้วยนะคะระมัดระวังค่ะ
นั่งเฝ้าค่ะนั่งเฝ้า
อันนี้กับข้าวญาติโยมทำมาเพื่อถวายเพลพระนะคะ เตรียมตัวไว้รอพระ
เหมือนกันป้าเบื่อซื้อแต่ก่อนมาอยู่ใหม่ๆชอบซื้อ
ตอนนี้กำลังมีโยมไปรับพระมาค่ะ
ใส่ไปไหน
นี่ค่ะ อันนี้คุณพี่พึ่ง
สวัสดีค่ะ
<laughs> คุณพี่พึ่งก็มาร่วมทำบุญ
ฝั่งนี้แต่งสวยกันอยู่ค่ะ
อันนี้น้องต้ากับน้องนางทำอะไรกันคะ
ทำสวยค่ะทำสวยค่ะทำสวย
แต่งสวยค่ะ ก่อนพระมาค่ะ
<laughs>
ทำสวยค่ะ
ส่วนเจ้าของบ้านกำลังเข้าไปแต่งตัว
กำลังทำสวยอยู่ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพระจะมาแล้ว อันนี้ใครเอ่ย ใครเอ่ยสาวสวยอันนี้คิมเบอร์รี่
พี่คิม
อุ๊ย ไม่ใช่น้องคิม
คิมเบอร์รี่กำลังจะ
ส่วนอันนี้อีกพี่ๆอีก3ท่านค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆ
สวัสดีค่ะ
<laughs> อันนี้พี่ๆทั้ง3ท่านก็มารอถวายเพลพระนะคะ มาร่วมทำบุญด้วย <laughs> อันนี้ใครคะ สวัสดีค่ะ ใครเอ่ย <laughs> สาวน้อย
ไม่ใช่เหลือ
กับข้าวยังอีกเยอะค่ะ ข้าวยังมีอีกเยอะเลย
ก็อยากกินไงนี่เหลืออยู่หน่อยนึงแต่ต้าใส่ตู้เย็นเหมือนกันแต่นี่จะทำใหม่ ยังคิดอยู่ว่าถ้าจะ
ชีวิตในต่างแดนนะคะ ทำบุญในต่างแดนก็ง่ายๆอย่างนี้แหละค่ะ
ไอ้นี่ไป
เล็ก
หมดแล้วแล้วไปก็คือทำอีกนิดนึงใกล้สุก
บอกด้วยตอนนี้วัดไม่มีงาน
ๆวัด <laughs> ตอนนี้
วัดเข้าไม่ได้
วัด
วัดเข้าไม่ได้
พระอาจารย์ที่อยู่เมืองไทยอีกวัดหนึ่งได้ยินข่าวว่าพระอาจารย์ที่กลับไปเมืองไทยติดโควิดอยู่ ติดสถานการณ์โควิดอยู่ยังบินกลับมาวัดไม่ได้ แล้วก็วัดก็เลยต้องปิดไว้ก่อน เพราะว่าไม่มีพระ
วัดที่ไหน
วัดเนี่ยที่
วัดอาลุชาม
ใช่
แกไม่สบายด้วย
แล้วก็ท่านติดสถานการณ์โควิดยังบินไม่ได้ท่านก็เลยกลับมาไม่ได้วัดก็เลยต้องปิดไว้ญาติโยมก็ไปวัดไม่ได้
เห็นว่าไม่สบายด้วยนะ
ไม่สบายด้วยใช่ไหม
อาพาธ
แล้วก็
ก็ร่างกายไม่
ที่วัด
เมืองนอก
แข็งแรงด้วย
ไอ้ที่อยู่ในป่าน่ะมาลาเรียนั่นน่ะ
ก็ พวกมาลาเรีย
ส่วนที่วัดนี้ พระอาจารย์ท่านจะกลับไทยก็กลับไม่ได้ท่านก็เลยต้องอยู่ต่อ
ไม่ได้
ใช่ไหม
คนมาคนจะเข้าเข้าไม่ได้คนจะออกก็ออก
วัดนี้อะไรนะ
คนจะ
ไม่ได้
ศรัทธาศรัทธาธรรมนะ
เข้าเข้าไม่ได้คนจะออกก็ออกไม่ได้
วัดที่พระมานี่ศรัทธาธรรมนะ
ไม่รู้ต้องถามพี่น้อย
ศรัทธาธรรม
วัดที่พระอาจารย์ท่านจะมาฉันเพลนี้วัดท่านชื่อวัดอะไรอ่ะ
เออศรัทธาธรรมอะไร
ต้องถามพี่น้อยถามพี่น้อย
ต้องถามพี่น้อยใช่ไหม
เออ
แกบอกแล้วแต่ก็ลืมละ
อันนั้นท่าน ก็ถึงกำหนดกลับตั้งนานแล้วแต่ว่าท่านกลับไม่ได้
แต่กลับไม่ได้
เพราะว่าท่านก็ติดสถานการณ์โควิด ไม่มีเครื่องให้บินใช่ไหมคะท่านก็เลยต้องอยู่ต่อ
ใช่ ได้นะมันมีเครื่องให้บินนะแต่คือมัน
มันต้องบินกับเครื่องสถาน
แต่ว่ามันต้อง
วุ่นวายมาก
ทูต มันต้องไปแจ้งสถานทูต
แล้วไปก็ต้องไปกักตัว 14 วันที่ไทยใช่
ใช่
แล้วค่าใช้จ่ายก็สูงด้วย
แล้วทำไมพวกเราไม่ใส่แมสกันในกาดตกนี่นะพวกเราอ่ะ
ไม่ไม่แบบว่ามันไม่ได้นี่กันไง
<laughs>
มันได้กันอยู่
อ้าวเจ้าของบ้านอุ้ยอุ้ยเจ้าของบ้านยังไม่เรียบร้อยอย่าเพิ่งยังไม่เรียบร้อย
ว้าวอะไรอะอะไรอะ อะไรเนี่ย เดินโฉบไปโฉบมาอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยออกกล้องนะเนี่ย เมื่อกี้ถ่ายไปยังนั่นน่ะ
ถ่ายสิ
เดี๋ยวให้เจ้าของบ้านเสร็จก่อนแล้วค่อยมาออกกล้อง ตอนนี้มีผ้าเช็ดตัวพันอยู่ สวัสดีค่ะคิม
พี่นางถ่ายส่งน้องสะพายหมดยัง
สวัสดีค่ะสาวสว
ยังไม่ถ่ายถ่าย
ย โตขึ้นไปเป็นดาราไหมเนี่ย โตขึ้นไปเป็นดาราเหมือนพี่คิมเบอร์รี่ไหม ทำไมอะคะ
ไปห้องนั้น
แสดงรถมาแล้วหรือเปล่า
หนูไปจอดที่พระหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> อันนี้ค่ะเจ้าของน้อยเจ้าของบ้าน
จอดข้างในก็ได้
ตามหลังเจ้าของบ้านก่อนยังแต่งตัวไม่เสร็จ
เปลี่ยนอีกแล้วเหรอใส่กางเกงเมื่อกี้ใส่ผ้าถุง
เปลี่ยนใส่กางเกง เปลี่ยนใส่กางเกง
ลุกขึ้นนั่งลำบากใช่ไหม เดี๋ยวแกใช้
เจ้าของบ้านสวัสดีกล้องหน่อย
ก็ มาแล้วเหรอ
เจ้าของบ้าน
ให้แกไปจอดข้างในรถ
เจ้าของบ้านค่ะ สวัสดีหน่อยค่ะ
หวัดดีค่ะ
น่าไปจอดขวาง
<laughs>
พระ
เดี๋ยวพระมาแล้ว เดี๋ยวจัดเตรียม อะไรต่างๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาถ่ายต่อให้ดูใหม่นะคะ